สวัสดีเจ้า วันนี้ Aoy Channel ครัวชาวเหนือ จะมาชวนเพื่อนๆทำกับข้าวพื้นบ้านนะเจ้า กับข้าวเมืองเมืองของคนทางเหนือเนาะ ชื่อว่ายำขาหมูเจ้า เราจะยำเมืองเมืองแบบคนทางเหนือนะเจ้า เราจะใช้พริกลาบในการยำ ส่วนผสมทั้งหมดก็จะมีข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะเจ้า แล้วก็หัวใจสำคัญก็คือขาหมูนะเจ้า ระหว่างที่เราเอาหมูไปต้มนะเจ้า ตั้งน้ำเดือดๆแล้วเอาขาหมูไปต้ม ใส่จะไคร้ใบมะกรูด ใส่ข่าให้เรียบร้อยนะเจ้า ปิดฝาละไว้เนาะ สักประมาณครึ่งชั่วโมงนะเจ้า ระหว่างที่เรารอเราก็มาตำพริกตำเครื่องเทศไว้ก่อนนะเจ้า สำหรับพริกกับเครื่องเทศเราก็จะคั่วนะจ๊ะ คั่วให้ได้กลิ่นหอมๆนะจ๊ะ แต่ระวังอย่าให้เปิ้นไหม้ คั่วไฟอ่อนๆเน้อ ใครมีเครื่องปั่นก็ใช้เครื่องปั่นได้เลยนะเจ้า แต่ อ่า ข้าเจ้าชอบตำเอา เพราะว่ามันจะหอมนะจ๊ะ กลิ่นหอมมากแล้วก็บ่ละเอียดเกินไปเนาะ ทำให้ได้รสชาติในการขบเคี้ยวเจ้า พอขาหมูเราสุกดีแล้วเราก็ตักออกมาพักให้เย็นก่อนนะเจ้า เสร็จแล้วเราก็เอามาหั่นให้พอดีคำ ขาหมูของเรานี่ซื้อมาจากแมคโครนะเจ้า เราแช่แข็งไว้คืนหนึ่งแล้วเราถึงเอามาต้มเนาะ เพราะว่าเปิ้นหั่นเป็นแว่นๆมาเรียบร้อยแล้วนะเจ้า หั่นหมูเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ล้างผักไผ่หอมด้วนผักชีฝรั่ง เอามาหั่นมาซอยให้เรียบร้อยนะเจ้า ซอยให้ละเอียดละเอียดหน่อยเนาะ พอเราเตรียมทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็มาเตรียมการยำเลยนะเจ้า ตักหมูแล้วก็พร้อมกับน้ำต้มที่เราต้มใส่กะปิ ใส่เครื่องปรุงไว้แล้วเนาะ เราก็เอามาใส่พริกคั่ว เครื่องเทศคั่วที่เราตำไว้แล้วนะเจ้า พริกนี่เราเติมได้นะเจ้า บ่ดีเอาเผ็ดเนาะ เราค่อยๆทยอยใส่เอานะเจ้า ถ้าชอบเผ็ดก็ใส่เยอะ ชอบบ่เผ็ดก็ใส่น้อยเดียวเนาะ ใส่ผงปรุงรสนะเจ้า ใครชอบนัวๆก็ใส่ผงชูรสได้เลยนะเจ้า แล้วก็ใส่หอมซอยกับผักป้อมใบหอม ผักไผ่หอมด้วนที่เราซอยไว้ ใส่ลงไปเลยนะเจ้า แล้วก็เหลือไว้หน่อย เดี๋ยวเราจะเอาไว้โรยหน้าเวลาเรา อ่า ตักเสิร์ฟเนาะ จะได้หน้าตาดูดี แล้วก็ลองจิ้มกันพอแหมกำเนาะว่ารสชาติได้หรือยัง อืม จิ้มแล้วก็โอเคเลยนะเจ้า ตักเสิร์ฟได้เลยเจ้า ของลำๆจะอียำขาหมู ลองไปทำกันดูนะเจ้า ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้กันด้วยนะเจ้า เพื่อนๆอยากให้ทำกับข้าวเกี่ยวกับ เอ่อ อะหยัง หรือว่าขนมอะหยัง คอมเมนต์มาบอกกันได้นะเจ้า แล้วจะทำของกินลำๆ ขนมอร่อยๆ มาฝากให้เพื่อนๆแหมนะเจ้า สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีเจ้า